อันนี้ก็จะเป็นบริเวณนะครับ เป็นตึกอาคารบ้านพักบุคลากรหลังใหม่ครับ
70 เซน
อันนี้ที่เห็นก็คือหลังคานะครับ
เอาตึกพยาบาล 100%เลย
อันนี้คือนะครับบรรยากาศสภาพการได้รับผลกระทบครับ พยาบาลครับ นี่เป็นโซนด้านหลังโซนนี้เนี่ยจะถ้าข้างหน้าที่มองเห็นเนี่ยจะเป็นถนนนะครับ เป็นถนนนะครับ เชื่อมระหว่างตึกนะครับตั้งแต่ บ้านพักอาจารย์นะครับ ตึกพยาบาลตึกบริหารโรงจอดรถรวมไปถึงตึก7ตึกอำนวยการตึกครุศาสตร์นะครับ ด้านข้างเนี่ยจะเป็น นะครับ จะเป็นห้วยสำราญเรานะครับ ซึ่ง นะครับ น้ำขึ้นมาเต็มนะครับได้เห็น
พยาบาล อีกประมาณ70 เซน
ตึกพยาบาล
หอดเลย
อันนี้เป็นตึกพยาบาลครับ สวัสดีตอนเย็นวันที่ 6 ตุลาคม 2565 นะครับตอนนี้ตอนช่วงเย็นเราหลังจากช่วงกลางวันเนี่ยเราลงพื้นที่เดินทางไปพาอาจารย์บุคลากรเข้าไปที่ในบ้านพักนะครับ ตอนค่ำเราก็จะลงออกสำรวจนะครับสำรวจ บริเวณน้ำปริมาณน้ำต่างๆนะครับ เพื่อที่จะ ให้ความทราบว่าระดับน้ำเป็นยังไงบ้างสถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลงไงเดี๋ยวเราจะลงไปกับทีมงานครับ อันนี้ไปกับกัปตันนะครับพี่ภูมิครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับ ตอนนี้เราเดินทางไปที่โซนบ้านพักอาจารย์บุคลากรเพื่อที่จะสำรวจนะครับ ปริมาณน้ำนะครับ แล้วก็จะดูทาง นะครับ ปริมาณน้ำแล้วก็ว่ามีสิ่ง ผิดปกติหรือว่าเปลี่ยนแปลงยังไงแล้วก็เดินทางไปนะครับ นี่ครับไปกับบอสโจครับ อันนี้ก็จะเข้ามาที่โซนบริเวณ นะครับ น้ำท่วม น้ำขึ้นจากตอนเมื่อเช้าเนี่ยเป็นนะครับ จากปริมาณ เมื่อเช้าเนี่ย2 เมตร 35ใช่ไหมครับตอนนี้เป็น2 เมตร
เอาไปน้ำ
40ครับ อันนี้โซนบ้าน <laughs> ในบ้านพักผมครับท่วมเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนบ้านพักของเป็นบ้านชั้นแรกก็เป็นบ้านพักนะครับ หลังคามิดจ้อยครับ อันนี้ที่โซนด้านหลังนะครับ อันนี้ทางเดินข้างหน้าเนี่ยจะไปตึกพยาบาลแล้วก็เป็นตึกบ้านพักอาจารย์หลังใหม่ครับ เป็นแฟลตอาจารย์หลังใหม่แล้วก็หอพักนักศึกษานะครับ ช่วงนี้นะครับระวังมิดอย่างเดียวครับ
รัดเลย รัดเลย
แล้วเมื่อกี้ที่ผ่านมาเป็นตึกพยาบาลแล้วก็เป็นอาคารบ้านพักอาจารย์หลังใหม่นะครับคาดว่าน้ำเนี่ยจะมิดหลังคาน้ำขึ้นจากเมื่อเช้าเนี่ยนะครับอันนี้วันที่6ตุลาเนี่ยน้ำขึ้นจากเมื่อเช้าเนี่ย5
น้ำป่า
เซนนะครับแต่ว่านะครับ ค่อยๆทรงตัวนะครับค่อยๆทรงตัวนะครับเพราะว่าระดับน้ำค่อยๆลดลงนะครับ อันนี้บรรยากาศดูจากข้างหลังครับดูจากข้างหลังนะครับ อันนี้พี่ยักษ์เรานะครับขับเรือให้นะครับโจแล้วก็น้อง เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศข้างหน้าเนี่ยจะเป็นตึกบริหารนะครับตึกบริหารนะครับตึกบริหารจะให้ดูครับ
ยังรอดอยู่ ยังรอดยังรอดอยู่
นะครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่ตึก 8นะครับตึกบริหารครับตึก8ตึกบริหารอันนี้โซนด้านหลังครับถ้าด้านหน้านี่เข้าไม่ได้ด้านหลังก็รั้วนี่ประมาณ1.20 เมตรเนี่ยท่วมครับประมาณ1.20 เมตรท่วมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตึกสำหรับคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีก็จะมีสาขา การตลาดสาขาการท่องเที่ยวโรงแรมนะครับการค้าระหว่างประเทศแล้วก็สาขาอื่นๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นตึกที่ได้รับผลกระทบนะครับ อันนี้บรรยากาศนะครับปกติเท่านี้จะเป็นทางลงเข้าไปที่ห้วยสำราญแล้วครับ
คุณปีก็ถูกไม่มีหนังเลยนะ
สำหรับข้างหน้านะครับก็จะเป็นร้านกาแฟแล้วก็เป็นตึกฟู้ดเทคแล้วก็เป็นฝ่ายยานพาหนะครับสังเกตว่า รถยนต์นะครับได้เคลื่อนย้ายไปที่ใหม่หมดแล้วเพราะเนื่องจากน้ำท่วมนะครับบรรยากาศก็ เต็มไปด้วยนะครับน้ำมวลน้ำนะครับ คาดว่าจะขึ้นอีกประมาณ2 วันแล้วก็จะเริ่มทรงตัวแล้วลดระดับครับ เป็นบ้านเรือนประชาชนที่อยู่โดยรอบมหาวิทยาลัยครับก็จะเป็นบ้านนะครับเกษตรกรนะครับที่อาศัยริมห้วยสำราญนะครับห้วยสำราญบ้านเรานะครับ น้ำเต็มพื้นที่เลยครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาที่ตึกพยาบาลครับวิวสวย วิวสวยมากๆฮะ ที่ทุกคนเห็นก็คือเป็นหลังคาเป็นระบบปั๊มน้ำนะครับแล้วก็เป็นที่จอดรถสำหรับ บุคลากรนักศึกษาหรือว่าผู้ที่เข้ามาใช้บริการตึกพยาบาลครับ ทางเดินก็จะท่วมเลยครับประมาณนี้ครับ สถานการณ์น้ำที่ศรีสะเกษถือว่าปีนี้นะครับหนักที่สุดในรอบนะครับในรอบหลายสิบปีเลยก็ว่าได้นะครับ ในส่วนของโซนนี้ที่เห็น ในภาพก็คือเป็นอาคารตึก บ้านพักบุคลากรหลังใหม่นะครับที่เป็นที่พักสำหรับอาจารย์บุคลากรนะครับซึ่งนะครับ ก่อสร้างเสร็จนะครับก็โรงจอดรถกำลังสร้างใกล้จะเสร็จนะครับน้ำก็ท่วมมานะครับท่วมเข้ามานะครับ อันนี้บรรยากาศจะเห็นเป็นมุมกว้างเนี่ยจะเห็นว่าอาคารนี้นะครับ ตรงรั้วนี้ก็จะเป็นถนนเลียบกับแม่น้ำนะครับแม่น้ำนะครับลำห้วยสำราญนะครับลำห้วยสำราญของเรานะครับ ถ้าถัดไปทางทิศตะวันตกนะครับถ้าดูตามกล้องตามแสงตรงท้องฟ้าก็จะเป็นหอพักนักศึกษานะครับหอพักนักศึกษานะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับยังไม่ท่วมครับแต่ว่าทางเข้าเนี่ยก็น้ำเริ่มเข้าไปแทนที่ถนนแล้วครับ บรรยากาศถ้าตรงไปข้างหน้าตามภาพที่ทุกคนเห็นก็คือจะไปแยกอาคารทีปังกรนะครับแยกอาคารทีปังกร อันนี้ผมให้ดูบรรยากาศทีมงานครับคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับภาพที่นะครับอันนี้ก็จะเป็นผู้ที่นะครับ นำ พาผมมาถ่ายทำครับเพื่อนะครับ ทีมงานครับ สุดยอดครับวันนี้
เอานี่แหละเอาไปได้
สุดยอดเลย
ตรงนี้ก็เลยต้องเอามาโต
ใกล้ป่ะ อันนี้คือหลังคาบ้านพักนะครับทุกคนที่เห็นในภาพนี่คือหลังคาบ้านพัก เดี๋ยวนะครับผมจะให้ทีมงานเลี้ยวขวาไปที่โซนบ้านพักอันนี้เป็นบ้านพักเป็นอาคารชั้นเดียวเป็นเฟสที่1เดี๋ยวจะไปดูเฟสที่2ที่3นะครับข้างหลังนี้สังเกตว่าต้นไม้เนี่ยจะจมไปอยู่ในน้ำเลยนะครับ นะอันนี้ก็เดี๋ยวผมเดินทางเนี่ยจะเป็นบ้านพักที่ผมพักอยู่นะครับเป็นแฟลต2ชั้นแต่ผมมีอยู่ชั้น2นะครับแต่ว่าบ้านพักของพี่ๆบุคลากรอาจารย์ต่างๆเนี่ยได้ท่วมแล้วเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศด้านหน้าครับ บรรยากาศถ้าเข้ามาครับก็จะเป็นบรรยากาศที่มืดครับมืดแล้วครับเพราะแสงเริ่มหมดแล้วครับ ให้ดูบรรยากาศนะฮะ ถือว่าปีนี้ได้รับความเสียหายค่อนข้างจะเป็น ความเสียหายที่
ทีนี้ เล็กที่ว่า
อันนี้บรรยากาศ นะฮะ โอ้โหสุดยอดแล้วครับท่านผู้ชมราคา บรรยากาศนะครับ อันนี้วันที่6ตุลานะครับ2565ครับ อันนี้เป็นบ้านพักอาจารย์นะครับ
เอามาติดเมื่อวานนี่ แม่งก็จะติดได้
เครื่องปั่นไฟป่ะ อันนี้คือโซนบ้านพักอาจารย์ครับ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์นะครับถ้าใครอาจารย์คนไหนได้ดูคลิปก็เป็นกำลังใจนะครับหลังจากน้ำลดนะครับ เชื่อว่าความร่วมมือความช่วยเหลือก็จะเข้ามาอย่างไม่ขาดสายนะครับ
น้ำไหล เอาเสื้อชูชีพมาไว้